สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยยาคุง Channel หลังจากห่างหายกันไปนานเลย ไม่รู้ว่าหายไป ไม่ได้เอาลงมาหลายครั้งแล้วแหละ นี้ก็มาเอาซะหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกินกินแล้วเรียบร้อย กึบกึบ มาก่อนแล้วกัน ทำอะไรต่อดีอ่ะ เฮ้ย ไอ้นั่นหาย ซีด เนี่ยอยู่นี่ เอาไปหมดเนี่ยแหละ เหล็กก็หมดแล้วด้วย สัตว์เอ้ย ไม่รู้จะทำอะไรดี เรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงนะ ไม่ใช่นี่หว่า กึบ เอ้ย ว้าย เบื่อเบื่อต้องมานั่งเก็บนู่นนี่นั่น เอ้ย ข้าวนะใครปลูกก็เยอะแยะเลย เฮ้ย ไอ้วัวหยุดไปดิ เฮ้ย กึบ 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 วัวก็เยอะเหลือเกิน อันนี้ผมไม่เล่นคนเดียวแล้วก็ เล่นมา กับน้องอีกคนนึง เอ่อ วันหลังจะมาเล่นให้ดู สองคน วัวเดินมาขวางเอง ปึ๊บ จะสร้างอะไรเดี๋ยวนี้ ตอนเล่นนี่ก็สร้างมาได้เยอะเหมือนกันนะ กรึบ อันนี้บ้านของน้อง เข้าไปดูนี่มันมีอะไรบ้าง กึบ กึก กึก โอ้ย เหล็ก เอาหน่อย สิบสามพอ เร็วมาก กึบกึบ หมดเลย พอดี เหล็กเก็บไปก่อนเดี๋ยวหล่นหาย ทำอะไรเอ้ย ทำอะไรดี กึก ไม่รู้จะทำอะไรดี อ่าซีกมาให้กูอีก โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยว กึก เอ้ยหมูมันต้องใช้อะไรล่อมาวะ หมู หมูมันกินอะไรเป็นกับข้าว โอ้โห ตรงนี้ดันวะไม่ใช่ ไก่ อะไร เฮ้ย สเกเลตันอีกอะ เบื่อว่ะ เจอแต่สเกเลตัน บวกกันมันก็แพ้ เอ๊ะ หาของหน่อยว่ะ สร้างอะไรดีวะ อืม ทำวอน เอ้ย เหี้ย รางรถไฟมัน ต้องใช้ไม้เยอะนะ โอ้แหลกแล้วเนี่ย แหลกแล้วเนี่ย อ๋อ อ๋อ ไปน้องรัก ปึ๊บ ปึ๊บ วันนั้นไม่ทำอะไรเก็บแต่ข้าว กว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ก็นานเหมือนกันนะนี่ไม่ใช่เล่น ยาวอันเสร็จ เออทำพวก เออรู้แล้ววันนี้จะทำอะไรดี ขอเก็บข้าวหมดก่อน ปึ๊บ ต้องมีขวานอย่างแรก ขวานคนขวานขวานขวาน ก็คือ กูจะขึ้นมาแบบนี้วะเนี่ย ของบิงโตะ ขวาน ขวานไม่มีเลยอะไร มันใส่ทำขวานเหล็กแม่งเลย หินก็ไม่มีไม้ก็ไม่มี จะเลอะแล้ว นี่มันมีอะไรไหมเนี่ย ยังไม่เอา เออนี่หิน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  แม่งมีหินไม่มีไม้เอ้ยเดี๋ยว อยากไปเนเธอร์ว่ะแต่ไม่มีเพชร เพชรก็หายากยากไม่รู้มันหาอะไร เดี๋ยวเราจะมา ดูอีกหลังก่อน ตอนนี้ผมเล่นกัน หลายคนสี่คนมั้ยเออช่วยกัน ได้ขนาดนี้ก็ กากพอสมควร อีกหลัง เหลือไหมไม่มี ไป ใช้มือตัดหรือวะ นี่ ใครมาถางเกลี้ยงเลย กึบกึบ เรียบร้อยสามอันสามอันพอวะเอ้ยพอดิเอาไม้อย่างเดียว เว้ย ชิ้นไว้เราหยุด ก่อนดีไหม ก่อนจะสาย ไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลง หนึ่งเอ้ยใช้หินดีกว่าหินสวยกว่า หนึ่งคำพูดแรงแรง เลิกแสดงเอาให้หมดกึบ กึบ กึบ หมดยังหมดแล้ว อันนี้หมดด้วย เอาเก็บไว้หลังหนึ่ง เพราะหลังนี้ไม่ปลอดภัย จะมืดอีกแล้ว โอ้โหละเบื่อ เออนี่มีหินนี่ เอามาเก็บก่อน นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย นี่ด้วย โอเค แล้วเราจะมาพบกันใหม่ เดี๋ยวไม่ได้วันนี้ ต้นไม้มัน ขวางอะไรวะ ไม่อย่าขวาง คึกคึก เออ เดี๋ยวมา สร้างใหม่กันใน อี พี หน้าครับขอ ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ